ครับสวัสดีครับผมร้านวิเชียรเชียงกงนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำดูให้ดูเครื่องนะครับ ว่าจะมีเครื่องตัวไหนบ้างนะครับผม นี่ครับจะเป็นเครื่อง นิสสันนะครับ นิสสัน PE ธรรมดานะครับ220แรงฝาเรียบนะครับตัวนี้ เครื่องนิสสัน PE ธรรมดา220แรงเครื่องเกียร์นะครับไม่กี่หมื่นนะครับตัวนี้พร้อมใบคุมนะครับ ถ้าท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ลงไว้หน้าจอครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกเครื่องตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องฮีโน่ เครื่อง V EF 300นะครับตัวนี้ตัดลงจากรถโม้ปูนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบ้านเราตัดลงจากรถโม้ปูน นี่ครับ มาดูเลยครับผมเครื่องตัวนี้เครื่องเกียร์ตัวนี้ไม่แพงนะครับ ตัวนี้จะมีตัวปั่นโม้ปูนไปด้วย เครื่องเกียร์นะครับตัวนี้เครื่องเกียร์สภาพสวยกิ๊ก เครื่องแน่นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาดูนะครับเครื่องตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะพามาดูเกียร์มันนะครับ เกียร์ก็สภาพใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปั่นโม่นะครับ ตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาคุยสอบถามกันได้นะครับ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งครับที่แนะนำ ตัวนี้จะเป็นเครื่องนิสสันนะครับ <coughs> นิสสัน PE ท่อข้าม260แรงม้านะครับตัวนี้เครื่องดีพร้อมใบคุมตัวนี้ เฉพาะเครื่องก็ได้อยากได้เครื่องเกียร์ก็มีครับตัวนี้ทางร้านของเราก็ จัดให้ได้ครับเครื่องสวยๆสภาพแห้งกิ๊กเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาอีกนะครับผมตามที่เราลงไว้หน้าจอแหละครับตัวนี้ นี่ครับมาชมเครื่องสวยๆ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงนะครับวันนี้ก็ได้มาสตาร์ทเครื่อง test เครื่องให้ลูกค้าดูนะครับเครื่อง 4BE 110 ฝาดำนะครับตัวนี้ ลูกค้ามาจากอำเภอโพชัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นี่กำลังสตาร์ทเครื่องครับตอนนี้ เครื่องตัวนี้นิ่มมากนะครับตัวนี้ นี่ครับ 4BE 110ฝาดำครับ ID ใหญ่นะครับตัวนี้ เครื่องดีมากครับ นะครับลูกค้า ครับทีมงานของเรา นี่ครับลูกค้า เครื่องเงียบกริบเลยตัวนี้ ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่เราลงไว้เลยนะครับ ตามช่อง YouTube ของร้านวิเชียรเชียงกงของเรา ครับ มากับช่างเองเลยครับ
จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของร้านวิเชียรของเรานะคะ วันนี้ก็ ลูกค้า มาอุดหนุนที่ร้านเครื่องเกียร์ CBC เครื่อง110ตอนนี้ก็กำลังจะถอดเกียร์ให้กับลูกค้าพอดีลูกค้าเอาเกียร์ตัวนี้นะคะ ส่วนเครื่องก็ยกขึ้นรถให้กับลูกค้าแล้วกำลัง มัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็ทดลองเครื่อง2ตัวนะคะของร้านเรา ก็เป็นที่ถูกใจและพอใจกับ เครื่องนะคะ ลูกค้ามาจาก โพชัย101ใกล้ๆบ้านเรานี่เองค่ะ เดี๋ยวเกียร์ก็กำลังจะยกขึ้นมาตอนนี้ก็ยก เครื่องขึ้นมาให้ก่อนนะคะกับลูกค้า ตอนนี้ก็เครื่องพวก110 100แรงทางร้านของเราก็ยังมีอีกเข้ามาเรื่อยๆนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะหรือว่าติดตามได้ ใน YouTube Facebook ร้านวิเชียรเชียงกงวิเชียรเชียงกงได้นะคะตามที่ขึ้นเลยค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้ มาสตาร์ทเครื่อง Hino EC 100นะครับ สตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าจะไปทำเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับตัวนี้ EC 100 Hino เก๋าแต่แรงนะครับเครื่องตัวนี้ สภาพเครื่อง รุ่นเก่าแต่แรงนะครับเครื่องตัวนี้ นี่ครับสภาพของเครื่อง Hino EC 100ครับ จะเอานำไปใส่รถก็ได้นะครับเครื่องตัวนี้ เครื่องเก่าแต่เร้าใจ นะ หากถ้าท่านลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาตามเบอร์ที่เราลงไว้นะครับ ช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงนะครับ เครื่องฮีโน่ E400 มีหลายตัวอยู่นะครับ เครื่องตัวนี้ เป็นยังไงสร้างมาตรฐานบ่ ยกโป้ให้แน่ยกโป้ให้แน่ เป็นยังไงสร้างคน สร้างต้อมเจียวบ่ เจียวใส่เบื้องหน้ากันนะ มาตรฐานมาตรฐาน ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องผ่าน